ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ท่านผู้ฟังกำลังฟังทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ คุยกับท่านเป็นประจำ แปดนาฬิการอบหนึ่ง และก็ สิบแปดนาฬิกาอีกรอบหนึ่ง ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ นะครับ แล้วก็อันนั้นก็ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียทาง YouTube Facebook นะฮะ ส่วนท่านที่ติดตามรับฟังทางภาค เอ เอ็ม นะฮะ เราก็คาดหมายว่าเราก็จะได้ รับฟังกันต่อไปนะฮะ ไม่ว่าปีนี้หรือปีหน้า วันนี้จะคุยกับท่านผู้ฟังเนื่องจากว่า สัปดาห์ นี้และสัปดาห์หน้า จะเป็นสองสัปดาห์สุดท้าย ที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะจากเราไป เรียกว่าเป็นสัปดาห์ส่งท้ายปีเก่า และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะย่างเข้ามานะฮะ ในอีกแค่เพียง สิบห้า วันเท่านั้น พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เวลานี้นั่น หลายคนก็ตระเตรียมที่จะไปท่องเที่ยว ตอนปีใหม่ และ สองสัปดาห์สุดท้ายนั้น เท่าที่ผมออกไปสำรวจตรวจตราตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมมานั้น จำนวนนักท่องเที่ยวอาจจะ ไม่มากนัก เหตุผล ก็เพราะว่า ภายใต้ความเป็นอยู่และก็สภาวะเศรษฐกิจที่มีอยู่จำกัดอย่างจำกัดนั้น ก็หลายคน ก็เรียกว่าเก็บเงินเก็บทองเอาไว้สำหรับที่จะเตรียมตัวกลับบ้าน ในก่อนปีใหม่หรือว่าจะซื้อของขวัญอวยพรกันในตอนปีใหม่ก็สุดแท้แต่จะคาดเดานะครับ คราวนี้มันเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเกษตรเกี่ยวเยอะครับท่านผู้ฟัง สมัยก่อนเนี่ยนะครับ เราไม่ค่อยมีเรื่องเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ในอดีตเนี่ย เรามีเกษตรเพื่อการทำมาค้าขาย ปลูกอ้อยปลูกข้าวปลูก มันสำปะหลังข้าวโพดมะพร้าวปาล์มน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ เพื่อการขายโดยเฉพาะ นะและอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือเกษตรเพื่อการ ทำมาหากิน คือปลูกเพื่อการกินอยู่ดำรงชีพดำรงชีวิต จะมีแถมอีกหน่อยก็คือพวกที่ทำการเกษตรความสุข หรือที่ผมเคยเรียกว่าเกษตรรื่นรมเกษตรชื่นชม คือรักชอบต้นไม้ แล้วก็ปลูกต้นไม้ โดยไม่คำนึงถึงเรื่องราคา แต่ชอบ แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก็มีการทำเงินทำรายได้กันเยอะ เกษตรเพื่อการท่องเที่ยวในอดีตนั้นเราไม่ค่อยมี ก็อันนี้โม้ซะหน่อยว่ามันมาเริ่มมีก็คือย้อนอดีตนิดหน่อยนะครับ ก็คือเมื่อคราวที่ผมจัดรายการคนรักสวนกับคุณวิโรจน์ประกอบพิบูลที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ทางอสมทนะครับจำได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมไปออกอากาศที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนั้นต้องเดินทาง และผมก็หยิบเอาเรื่องการเกษตรเนี่ยมันทำเพื่อการท่องเที่ยวได้ หลังจากที่ประเทศไทยเราเปลี่ยนนะฮะนโยบายการเกษตรเป็นอันดับหนึ่งลดลงมาเหลืออันดับสองแล้วก็ไปส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นลำดับหนึ่งของประเทศจำได้ว่าผมนำเสนอไปว่าทำไมเวลาคนจะซื้อผลไม้เนี่ยทำไมต้องมารอซื้อที่ตลาด มันเป็นไปได้ไหมว่าเขาอยากจะซื้อฝรั่งเขาอยากจะซื้อชมพู่จะซื้อมะม่วงส้มโออะไรก็แล้วแต่เขาก็บุกไปถึงสวนของพี่น้องเกษตรกรเลย แล้วก็ไปซื้อจากเจ้าของสวนโดยตรง และอาจจะถือโอกาสไปเที่ยวสวน ไปชมสวน เชื่อแน่ว่าหลายสวนจะเปิดให้คนเข้าไปซื้อหาได้ หรือบางคนอาจจะมีการไปพักค้าง ค้างคืนนะหรือไปเที่ยวในสวนเลยก็ได้ นั่นก็เป็นวิธีคิดของผมในสมัยนั้นนะซึ่งต้องบอกว่ามันผ่านมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าต้องขอบคุณทางททท.วันนั้นน่าจะมีคนทางททท.ฟังอยู่ เพราะต่อมาททท.ขอให้สภาวิจัยแห่งชาติทำการวิจัยเรื่องเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวนะทีนี้เอาผมรู้ได้ยังไง เพราะว่าในแวดวงวิชาการนั้นไม่ค่อยมีใครมาชวนผมเป็นที่ปรึกษา แต่ตอนนั้นผมก็ได้รับโทรศัพท์จากคนที่ผมไม่เคยรู้จักแต่เป็นนักวิชาการจากสภาวิจัย บอกว่าอขอเชิญผมเป็นที่ปรึกษาโครงการวิจัย เล่นเอาผมงงมากว่าทำไม ผมก็บอกเอ้ยปกติผมไม่รับ เป็นที่ปรึกษาใครหรอกผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญชำนาญงานเรื่องการวิจัย นะฮะ อ่าผมก็ปฏิเสธไปให้เลขาปฏิเสธไป เขาก็โทรศัพท์กลับไปอีก แล้วก็บอกอาจารย์ อาจารย์ต้องรับเป็นที่ปรึกษา ผมนะ ผมก็งงว่าทำไม ท่านก็เล่าให้ฟัง ว่างบตัวเนี้ย จะได้มาจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เขาบอกว่าเขามีเงื่อนไขว่า ต้องเชิญผมเป็นที่ปรึกษา อ้อผมก็เลยถึงบางอ้อบอกว่านี่แสดงว่าต้องฟังมาจากรายการวิทยุแน่ๆนะครับแล้วก็เริ่มมีงานวิจัย แต่เสียดายว่าเขาปรึกษาผมน้อยไปหน่อยเพราะที่ปรึกษาก็คือ เขาจะถามก็ให้ความเห็นไม่ถามก็ไม่รู้จะว่าไง นะครับ ที่สุดเนี่ยเราได้เอกสารมาเล่มหนึ่งครับนี่ย้อนอดีตนะคือ เราได้หนังสือมาเล่มหนึ่ง รวบรวม สถานที่ ที่จะไปท่องเที่ยว ไปดูการปลูกแห้วไปดูการปลูกดอกไม้อะไรอะไร รวมไปจนกระทั่งถึงที่ เรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็ไปพักค้างด้วย ที่เราเรียกว่า โฮมสเตย์ คือไปนอนตามบ้าน ของเกษตรกรเลยโดยตรง ไปลองขี่รถอีแตนรถอีต๊อกนะไปขับรถอีแตนรถอีต๊อกอะไรก็ว่ากันไป นะฮะ เราก็ได้เอกสารชุดนั้นมาว่า ในเจ็ดสิบกว่าจังหวัดของเราเนี่ย ถ้าจะไปเที่ยวแบบเนี้ยมันมี แหล่งที่ไหนอย่างไรบ้าง แล้วก็มีคนเริ่ม ไปเที่ยว ไปพักค้าง นะฮะ แล้วก็เริ่มซาลง ซาลงเพราะอะไร ซาลงเพราะว่า นักท่องเที่ยวเนี่ย จะไปนอนค้างบ้านชาวบ้าน บางคนก็อาจจะชอบ เพราะว่าอยากไปเรียนรู้ วิถีชีวิตชาวบ้านว่าเป็นยังไง แต่คนส่วนใหญ่นั้น เคยอยู่สุขสบาย เวลาไปเที่ยวก็ไปนอนโรงแรมมีห้องแอร์ ในขณะที่ ชาวบ้านในอดีตในยุคนั้นสมัยนั้นไม่มี นะครับ ก็เริ่มซาลง และ การเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ก็เริ่มกลับมา มากขึ้น ในลักษณะที่ ไปเที่ยว แล้วไปเช้าเย็นกลับ ไม่ต้องพักค้าง นะหรือเข้าไปเที่ยวไปดูไปชมสวนไปดูสวนไปชวนไปชมไปชิมไปช็อป แต่ ไม่ค้าง เวลาค้างเขาก็ไปพักค้าง ตามรีสอร์ทหรือโรงแรมซึ่งในยุคนั้น รีสอร์ทเล็กๆที่เป็นห้องพักเล็กๆในชนบทยังไม่ค่อยมีนะ ในยุคนั้นนะถ้าเราย้อนอดีตไป และเริ่มของการเกษตรเรื่องการปลูกต้นไม้การสร้างสวนหรือจะเป็นในลักษณะต่างๆซึ่งผมจะได้แจ้งให้ทราบต่อไปนะฮะก็เริ่มเข้าไป และก็เริ่มมีการขายกาแฟ ขายข้าวแกงนะฮะขายอาหารในระดับภัตตาคาร ก็เริ่มมีมากขึ้นตามลำดับนะครับซึ่งมีหลายลักษณะ เหตุที่ผมหยิบเรื่องนี้มาคุยกับท่านก็เพราะว่ามันมีคำถามสั้นๆมาที่ผม บอกว่าอาจารย์ครับผมเกษียณอายุราชการมาแล้ว สนใจที่จะทำการเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว แต่ผมเริ่มไม่ถูก ผมไม่รู้จะทำอย่างไรนะก็เขียนมาปรึกษาผม ซึ่งถามเนี่ยสั้น แต่คำตอบเรื่องนี้มันยาวนะฮะอันนี้วันนี้ผมก็เล่าให้ฟังว่าความเป็นมามันเป็นอย่างนี้ในขณะที่สมัยก่อนถ้าเราทำเกษตรเราก็บอกว่าทำขายหรือไม่งั้นก็คือทำกินนะฮะแล้วก็มีชาวบ้านที่ปลูกต้นไม้เพื่อความสุขบ้างเล็กน้อยนะครับอ่าและต่อไปเนี่ยผมก็จะเริ่มเล่าให้ท่านฟังว่าถ้าเผื่อท่านจะเริ่มต้นทำเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวนั้นท่านจะต้องเริ่มต้นยังไงกันนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทยชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา สี่สิบ ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบ ได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน